ทุกเช้าเมื่อยังไม่แตะโทรศัพท์ อินจะใช้เวลาประมาณ 3 นาที เพื่อกลับมาที่ตัวเอง หายใจลึกๆ และตั้งเจตนาให้วันนั้นเป็นวันที่ดี 3 นาทีนี้เหมือนเป็นประตูเชื่อมระหว่างพลังเก่ากับพลังใหม่ ระหว่างคนที่ทำงานด้วยความจำใจ กับคนที่ทำงานด้วยความเข้าใจ 3 นาทีนั้น อินทำแค่ 3 สิ่งง่ายๆ สิ่งแรกคือ พูดกับตัวเองด้วยความเมตตา อินจะเริ่มจากการวางมือบนหัวใจ แล้วพูดเบาๆว่า วันนี้ฉันขอให้ตัวเองมีวันที่สงบ และเต็มไปด้วยพลังดีๆ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กใช่ไหมคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าสมองของเรามันตอบสนองกับคำพูดของเราเสมอ ทุกครั้งที่เราพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน สมองจะเริ่มปล่อยสารแห่งความสงบ และพลังภายในจะเริ่มนิ่งลง เหมือนพื้นน้ำที่หยุดคลื่น สิ่งที่สองคือ นึกภาพตัวเองในวันที่ดี อินจะหลับตาแล้วจินตนาการว่า วันนี้เราทำงานด้วยความตั้งใจ เห็นตัวเองยิ้มเวลาแก้ปัญหา เห็นตัวเองพูดกับคนอื่นด้วยความเข้าใจ และเห็นตัวเองกลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม เพราะรู้ว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้วในวันนี้ มันไม่ใช่การเพ้อฝันนะคะ แต่มันคือการตั้งโปรแกรมสมองให้พร้อมสร้างวันแบบนั้นขึ้นมาจริงๆ และสิ่งสุดท้ายคือ ขอบคุณล่วงหน้า อินจะพูดเบาๆว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ใช้พลังของฉันสร้างคุณค่าออกไป การขอบคุณล่วงหน้ามันเหมือนเป็นการเปิดประตูให้พลังดีๆ เข้ามาหาเรา นี่คือ 3 นาทีมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนทั้งวันของอิน และเมื่ออินทำแบบนี้ต่อเนื่อง สมองเริ่มจดจำว่า ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้ มันคือเวลาที่พลังงานเริ่มเปลี่ยน อินเริ่มสังเกตตัวเองใจเย็นขึ้น เข้าใจคนมากขึ้น และไม่หมดแรงง่ายเหมือนก่อน เพราะพลังงานของเราคือคลื่น และคลื่นนี้จะดึงดูดสิ่งที่อยู่ในความถี่เดียวกัน เมื่อเราทำงานด้วยความเครียด เราจะเจอแต่สถานการณ์ที่เครียด แต่เมื่อเราทำงานด้วยความสงบ เราจะเจอคนที่ตอบสนองกับพลังนั้นกลับมา อินเคยคิดว่าการเปลี่ยนพลังในชีวิตเป็นเรื่องใหญ่ ต้องไปปฏิบัติ ต้องลาออก ต้องเริ่มต้นใหม่ แต่เปล่าเลยค่ะ มันเริ่มได้จาก 3 นาทีตอนเช้า และสิ่งนี้ไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จากสมองจริงๆ